วันนี้คุณครูก็มีนิทานเรื่องปีเตอร์แพนมาให้เด็กๆได้ชมนะคะ ขอให้เด็กๆชมอย่างมีความสุขเลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
We will fly all over the world, all over the sky, all over time. We will fly to all the planets. We found the secrets. We'll use our hearts to guide the way. If we go up to the stars, no matter near or far, sparkling every day, laughing in our way. Don't need our eyes to soar, there's so much to explore. Let's go and see more. We will fly all over the world, all over.
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กสาวผู้หนึ่งนามว่าเวนดี้ เธอมีพี่น้องร่วมกัน3คน ในขณะที่เวนดี้กำลังนอนหลับอยู่นั้น เธอก็รู้สึกเหมือนมีเงาปริศนาแอบมองเธออยู่ เธอจึงได้สะดุ้งแล้วลืมตาขึ้นมา หลังจากที่เธอได้ลืมตา เธอก็มองหาเงาปริศนานั้น เอ๊ะ มันอยู่ตรงนั้นไง เวนดี้ตกใจกลัวมาก เธอจึงขยับเข้าไปอยู่มุมมุมหนึ่งแล้วแอบดู ส่วนเงาปริศนานั้นก็ขยับไปมาโดยไม่กลัวอะไรเลย
เฮ้ย ว้าย เธอคือใครกันแน่ เธอเข้ามาในห้องฉันได้ยังไง
ฉันชื่อปีเตอร์แพน ฉันก็แค่ผ่านมาทางนี้ แล้วเห็นเธอหลับอยู่ ขอโทษนะที่ทำให้เธอตกใจ แล้วเธอชื่ออะไรล่ะ
ฉันชื่อว่าเวนดี้ แล้วเธอขึ้นมาในห้องฉันได้ยังไง เธอปีนหน้าต่างขึ้นมาหรอ
ยินดีที่ได้รู้จักนะเวนดี้ ไม่ไม่ไม่ ฉันไม่ได้ปีนขึ้นมา ฉันเหาะขึ้นมากับเพื่อนของฉัน นี่ไงเพื่อนของฉันชื่อว่าทิงเกอร์เบล
ว้าว น่ารักจังเลย
ไม่ไม่ไม่ทิงเกอร์เบล อย่าทำหน้าแบบนั้นสิ ตอนนี้เวนดี้ก็คือเพื่อนของเราแล้ว เธออยากไปบ้านของเราไหม
<laughs> แล้วบ้านของเธออยู่ที่ไหนล่ะ
บ้านของเราอยู่ที่ดินแดนเนเวอร์แลนด์อันไกลโพ้น อาจจะไกลหน่อยนะ แต่รับรองว่าที่นั่นสวยงามมาก
ไปฮะไปฮะผมอยากไป
เอาน้องมาอยู่ตรงนี้ได้ไง ตื่นแล้วเหรอ
ตื่นแล้วฮะ พี่แวนด้าก็ตื่นแล้วเหมือนกันนะ
พี่วันด้าพี่วันด้าอยากไปไหม
พี่ก็ต้องแล้วแต่พวกเธอ ถ้าพวกเธอไป พี่ก็ต้องไปดูแลพวกเธอไง
ไปนะไปนะเวนดี้
เออ ฉันไปก็ได้ แต่เธอต้องพาฉันกลับมาในวันพรุ่งนี้เช้าด้วยนะ
ได้ได้ได้ฉันสัญญา ทิงเกอร์เบล เธอช่วยให้ผงวิเศษกับพวกเขาหน่อยสิ นะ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 
ว้าว
จากนั้นทั้งห้าคนก็บินเหาะขึ้นไปบนอากาศ เหาะไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนในที่สุดก็ถึงดินแดนเนเวอร์แลนด์ โอ้โอ นี่คือสหายของปีเตอร์แพนนี่นา
ทุกคนลูกพี่ของเรากลับมาแล้วกลับมาแล้ว นั่นไงนั่นไง
เฮ้ย จริงด้วยจริงด้วย ดีใจจังเลย
แบบนั้นเราไปหาลูกพี่กันเถอะ
กันไปกันแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยดูสิพาใครมาด้วยก็ไม่รู้
นั่นสินั่นสิ
เพื่อนฉันกลับมาแล้ว ฉันมีเพื่อนใหม่มาแนะนำด้วยนะเวนดี้เวนด้าเวลเข้ามาสิ
สวัสดีจ้า ฉันชื่อเวนดี้นะ นี่พี่และน้องของฉันเอง
สวัสดีจ้า ฉันชื่อแวนด้านะ
สวัสดีฮะ เราชื่อเวลนะ
ไม่เอาน่าสหายของฉันเวนดี้เธอเป็นคนดีนะ
ไม่เป็นไรปีเตอร์แพน
งั้นฉันจะพาพวกเธอไปเดินเล่นในดินแดนของฉันดีกว่า
ไปฮะไปฮะไปกัน
นี่พวกเธอจะว่าไปแล้วนะ ฉันก็ว่าเด็กน้อยคนนั้นน่ะ ก็หน้าตาน่ารักเหมือนกันนะ
ใช่ ฉันเห็นด้วย ฉันว่าน่ารักดีนะ หน้าตาดูบริสุทธิ์มากเลย
เห็นด้วยเห็นด้วย
งั้นเราก็เป็นเพื่อนกับเขาละกันเนาะ
ได้ได้
ไปทิงเกอร์เบลเวนดี้เวนด้าเวลเราไปสนุกกัน
ไปฮะไปฮะ go go go
โอเค โอเค
ไปจ้ะ ไปกัน
ทางด้านกัปตันฮุกก็กำลังพายเรือเล่นกับเพื่อนของเขา
รัศมี วันนี้อากาศแจ่มใสจริง ๆ เลยเนาะ
ใช่แล้วครับกัปตัน ไหนลองส่องกล้องดูสิ จะถึงเกาะหรือยัง <gasps> กัปตัน กัปตัน
โอ้นาฬิกาฉันเร็วรัศมีเร็วเร็วรีบพายเร็ว
กัปตันใกล้จะถึงฝั่งแล้วกัปตัน
โอ้โห ดินแดนของฉันสวยไหม ดูนั่นสิ โอ้โห สวยมากเลย ดูสิ ดูสิ สวยไหม
ระหว่างที่ปีเตอร์แพนกำลังพาเพื่อนๆ เดินดูดินแดนเนเวอร์แลนด์ ทันใดนั้นก็ได้พบกับกัปตันฮุกนั่นเอง
สวยมากเลยนะ
ว้าวว้าวว้าวไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เดี๋ยวนี้มีเพื่อนใหม่เยอะเลยนี่
ไม่ต้องมาพูดดีกับฉันเลยนะ นายเป็นคนไม่ดี ทุกคนมาหลบหลังฉันไว้เร็ว
พี่เวนดี้ผมกลัวจังเลยฮะ
น้องไม่ต้องกลัวนะ มาหลบหลังพี่ไว้ พี่เวนด้าก็เหมือนกัน
ได้สิได้สิ
กัปตันเราควรถอยออกมาก่อนไหม วันนี้พวกนั้นมีเพื่อนเยอะเลยนะ
ในขณะเดียวกันปีเตอร์แพนก็ได้ส่งเสียงเรียกให้กับสหายทั้งสาม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วปีเตอร์แพน
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ยังเหมือนเดิมเลยนะ ไหนๆก็อยู่กันครบละ ฉันจะจัดการพวกนายทุกคนเลย ไปรัศมีจัดการ
เธอนั่นแหละออกไปเลยออกไปเลย
ไปสิไปสิ
กัปตันฉันไม่ไหวแล้วช่วยฉันด้วย
นายนี่ไม่ได้เรื่องจริงๆเลยรัศมี มาปีเตอร์แพนเรามาสู้กัน
ทิงเกอร์เบลฉันฝากดูแลพวกเขาแทนฉันด้วยนะ ช่วยปกป้องพวกเขาแทนฉันที เบล ตอนนี้เธอคือเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน เธอก็ต้องไปปกป้องพวกเขาแทนฉันด้วยนะ เข้าใจไหม มา วันนี้เราจะได้รู้กันเลยว่าใครจะชนะ
ไม่นะปีเตอร์แพน เธอจะต้องไม่เป็นอะไร
ปีเตอร์แพน ไม่นะไม่นะไม่นะเป็นอะไรมากปีเตอร์แพนอย่าเป็นอะไรนะ
เฮ้ยหนีไปแล้ว
ไปจับกัปตันเร็วไป
ไปไป
ไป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 
กัปตันรีบวิ่งหนีเร็ว
หยุดนะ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 หยุดก่อนหยุดเลยหยุดเลยหยุดนะ
หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้นะ
สหายของปีเตอร์แพนวิ่งตามกัปตันฮุกจนเหนื่อย สุดท้ายกัปตันก็วิ่งถึงชายหาด
รัศมี ฉันเห็นเรือแล้ว รีบตามมา
แต่กัปตันไม่ทันสังเกตว่ามีเจ้าจระเข้ตัวเดิมแอบอยู่
กลัวแล้วกลัวแล้ว ไปไปออกไปไปไกลๆไปฉันดูนี่ไป
โอ้ ไม่นะกัปตัน พวกเธอช่วยฉันด้วย ฉันขอมาอยู่ด้วยได้ไหม เมื่อกี้ฉันเห็นกัปตันโดนจระเข้กินไปแล้ว
ฉันยินดีให้นายมาอยู่ด้วย แต่จงจำไว้ว่าพวกเราคือครอบครัวเดียวกันนะ เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และมีน้ำใจต่อกัน แล้วก็ต้องปกป้องซึ่งกันและกันด้วยนะ เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นิทานเรื่องปีเตอร์แพนจากคุณครูสนุกไหมคะ คุณครูตั้งใจทำเพื่อเด็กๆทุกคนเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
We found the secrets. We'll use our hearts to guide the way. If we go up to the stars, no matter near or far, sparkling every day, laughing in our way. Don't need our eyes to soar. There's so much to explore.